สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับจะนำเหรียญท้าวหิรัญพนาสูรด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นปลดหนี้ปลอดโรคปลอดภัยหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามของหลวงพ่อพัฒน์นะครับแล้วก็เป็นท้าวหิรัญพนาสูรรุ่นแรกนะครับ สำหรับท้าวหิรัญพนาสูรนะครับมีความเชื่อกันว่านะครับถ้าผู้ใดบูชานะครับจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับผมโดยตามตำนานและที่มาของท้าวหิรัญพนาสูรนะครับ เชื่อกันว่าท้าวหิรัญพนาสูรเป็นอสูรรูปใหญ่กำยำใหญ่โต เป็นผู้มีสัมมาปฏิบัติที่คอยติดตามพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เพื่อปกปักรักษาและป้องกันพยันตรายทั้งปวงให้แก่พระองค์ โดยคำว่าหิรัญหมายสีเงินหรือสีทอง ส่วนคำว่าพนาสูรหมายถึงเทพาสูรแห่งป่า ตามตำนานความเชื่อเกี่ยวกับท้าวหิรัญพนาสูรเริ่มขึ้นราวปีพ.ศ. 2449 ในครั้งนั้นล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ขณะดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมารเสด็จไปยังมณฑลพายัพหรือพื้นที่ทางภาคเหนือของไทยในปัจจุบัน เส้นทางประพาสต้องเดินทางเข้าไปในป่าลึกทำให้ข้าราชบริพารและผู้ติดตามต่างรู้สึกเกรงกลัวอันตราย รัชกาลที่ 6 ทรงคลายกังวลด้วยการตรัสว่า ยามที่เจ้านายใหญ่ประพาสในที่ต่างๆจะมีเทพเทวดาหรืออสูรที่มีสัมมาทิฏฐิตามทำนองคองธรรมคอยช่วยเหลือติดตามเพื่อคุ้มครองไม่ให้เกิดพยันตราย ในคืนนั้นเองมีผู้ติดตามท่านหนึ่งฝันเห็นชายรูปร่างกำยำใหญ่โต เข้ามาบอกว่าตนเป็นอสูรชาวป่ามีชื่อว่าหิรัญจะขอติดตามเสด็จรัชกาลที่ 6 และดูแลปกปักรักษามิให้อันตรายใดๆมาก้ำกาย เมื่อตื่นจากฝันผู้ติดตามจึงทูลเรื่องนี้แก่พระองค์ท่าน หลังจากทราบรัชกาลที่ 6 ทรงโปรดเกล้าให้จัดเครื่องเสวยตั้งเส้นแก่อสูรหิรัญและทำพิธีเชิญติดตามเสด็จจนกลายเป็นธรรมเนียม เมื่อเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามใหม่ว่าท้าวหิรัญพนาสูร โดยศาลท้าวหิรัญพนาสูรนะครับก็จะมีตั้งอยู่ที่ พระราชวังพญาไทนะครับซึ่งผู้คนหรือประชาชนนะครับมักไปขอพรนะครับเกี่ยวกับเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บนะครับขอให้หายแคล้วคลาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันนะครับเหรียญนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับลงยาแดงถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ ด้านหน้าเป็นท้าวหิรัญพนาสูรนะครับด้านหลังจะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูเหรียญกันนะครับ นับว่าเป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งเลยนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ซึ่งท้าวหิรัญพนาสูรนะครับ ไม่ค่อยมีเกจิอาจารย์ไหนสร้างมากนักนะครับ เมื่อมีท่านสร้างออกมาก็สร้างได้สวยงามนะครับ เป็นที่น่าเก็บสะสมนะครับ และก็น่าบูชานะครับ มีหลายเนื้อนะครับ หลายสี เนื้อนี้เช่ามาเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ลงยาแดงนะครับ รายละเอียดในการแกะพิมพ์นะครับ งดงามมากนะครับ มีรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ อ่อนช้อยนะครับ สวยงามนะครับ นับว่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ แกะรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ พระรุ่นใหม่ๆ หรือรุ่นปัจจุบันนะครับ ในการแกะบล็อกนี้ก็จะสวยงามนะครับ เป็นตามยุคตามสมัยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณก็มีสร้างหลายที่นะครับผม ซึ่งท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็เป็นอธิบดีแห่งอสูรนะครับ ผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์นะครับ และช่วยปกปักภัยร้ายจากภูตผีปีศาจนะครับ รวมถึงยังคอยดูแลทรัพย์สินนะครับ ก็ความเชื่อก็โชคลาภด้วยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ รายละเอียดของท้าวเวสสุวรรณครับ เรามาส่องดูความสวยงามกันนะครับ ด้านล่างนะครับก็เขียนว่าปลดหนี้ปลอดโรคนะครับ ปลอดภัยหลวงพ่อพัฒน์ แล้วก็มี code number นะครับ เลข 95 นะครับ เหรียญนี้ รายละเอียดนั้นก็สวยงามเลยนะครับ เก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับ เหรียญรุ่นปัจจุบันนะครับ รุ่นใหม่ๆ แกะพิมพ์แกะบล็อกสวยงามมากนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงนะครับ ดูยันนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยงามนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เหรียญนี้ครับก็เป็นเหรียญใหม่นะครับ เช่ามาก็เลยนำมาแกะกล่องพระใหม่นะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เป็นการรีวิวพระนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่าสวยหรือไม่นะครับ เป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับ ว่าเพื่อนๆเผื่อชอบนะครับ จะได้ไปเช่าหากันมาบูชานะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ